การลงนามหลักการเบื้องต้น เอ็ม โอ ยู ในโครงการ ปิดหนี้ไวไปต่อได้ เป็นก้าวสำคัญในการแก้ปัญหาหนี้เสียของประชาชนไทย ซึ่งได้รับการสนับสนุนอย่างจริงจังจากหลายฝ่าย นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง สสค สมาคมธนาคารไทย บริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิท SAM และบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติ เครดิตบูโร โครงการนี้มุ่งเน้นการช่วยเหลือลูกหนี้ที่มีปัญหาหนี้เสียไม่เกิน หนึ่งแสน บาท โดยเฉพาะในส่วนของหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ เอ็น พี เอส ซึ่งเป็นหนี้ที่ไม่สามารถชำระได้และไม่มีหลักประกันการช่วยเหลือนี้ไม่ใช่เพียงแค่การแก้ปัญหาการเงิน แต่ยังเป็นการช่วยชีวิตของคนไทยที่กำลังตกอยู่ในความยากลำบาก ซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องร่วมมือกันแก้ไขโดยไม่ให้เกิดผลกระทบต่อการเติบโตของเศรษฐกิจไทย แต่ที่น่าสนใจคือการช่วยเหลือนี้ไม่ได้มุ่งเน้นเพียงการซื้อหนี้เสียเท่านั้น แต่ยังมีการปรับโครงสร้างหนี้ให้เหมาะสมกับลูกหนี้ด้วย ซึ่งจะช่วยให้ลูกหนี้สามารถชำระหนี้ได้ง่ายขึ้น และกลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นการปรับโครงสร้างหนี้นี้จะรวมถึงการยกเว้นดอกเบี้ยคงค้างและค่าธรรมเนียม ลดยอดเงินต้นบางส่วน และให้เวลาชำระหนี้ยืดนานขึ้น ซึ่งจะช่วยให้ลูกหนี้สามารถกลับมามีชีวิตอยู่ในสังคมได้อีกครั้ง และเป็นส่วนหนึ่งในการฟื้นเศรษฐกิจไทย และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนอาจพลาด การช่วยเหลือนี้ไม่ใช่เพียงแค่การช่วยลูกหนี้เท่านั้น แต่ยังเป็นการช่วยเหลือครอบครัวของพวกเขาด้วยการปรับโครงสร้างหนี้และให้เวลาชำระหนี้ยืดนานจะช่วยลดความกดดันในสถานการณ์ทางการเงินของครอบครัวและช่วยให้พวกเขาสามารถกลับมาดำเนินชีวิตได้อีกครั้ง โครงการนี้เป็นการร่วมมือที่ดีระหว่างสถาบันการเงินและทางการไทย ซึ่งมุ่งเน้นไปที่การช่วยเหลือลูกหนี้ที่มีศักยภาพให้กลับมาผ่อนหนี้และกลับมาใช้สินเชื่อในระบบการเงินอีกครั้งการใช้เงินจากสถาบันการเงินและ เอ เอ็ม ซี เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้นี้เป็นการผนึกกำลังที่ดีและไม่ส่งผลกระทบต่อวินัยทางการเงิน แต่คำถามที่ขึ้นอยู่คือการช่วยเหลือนี้จะสามารถช่วยเหลือลูกหนี้ได้ถึงขีดสุดแค่ไหน จะมีผลกระทบอย่างไรต่อระบบการเงินในระยะยาวคุณคิดว่าการช่วยเหลือนี้เป็นแนวทางที่เหมาะสมหรือไม่ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นเลย